ถ้าคนนึกถึงร้านเราอ่ะจะต้องนึกถึงเมนูไหน เราก็เลยช่วยกันคิด แล้วเราก็ดันไปเห็นคลิปอะค่ะของคนญี่ปุ่นเขามีการตักไข่ปลาที่โต๊ะของลูกค้าแบบตักเยอะๆเลยอย่างเงี้ยเราก็บอกอุ๊ยไอเดียนี้ดีมากเลยอยากเอามาทำแต่ว่าเราถ้ามาตักแล้วแล้วเราจะวัดปริมาณยังไงอะไรอย่างเงี้ยเรามีที่ชั่งดีกว่าไหมตักให้ลูกค้าเห็นเห็นเลยว่าเออเนี่ยหนึ่งร้อยกรัมเท่านี้นะอะไรแบบเนี้ยความพิเศษก็คือเรามีกระดาษข้อสอบอะค่ะวางไว้ให้ลูกค้าที่โต๊ะเลย แล้วก็ลูกค้าก็สามารถที่จะกากบาทเลือกได้ตามปริมาณที่ลูกค้าต้องการ เพราะเราก็จะมีปริมาณกรัมให้เริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อย กรัม ห้าร้อย กรัม แล้วแต่ว่าลูกค้าอยากจะทานมากหรืออยากจะทานน้อย แล้วก็จะมีท็อปปิ้งต่างๆให้ลูกค้าได้เลือกอะลูกค้าก็เลยชอบ ท็อปปิ้งของเราก็จะมีแบบปูอัดไข่ดองซีอิ๊วเป็นไข่กุ้ง มีโฟกา มีปลาไหลญี่ปุ่น คือแบบเยอะมากเลยค่ะ ตัวเด่นๆก็จะเป็นแซลมอน แล้วก็จะเป็นอิคุระค่ะ ไข่ปลา หลักๆลูกค้าจะสั่งสองอย่างนี้ แต่ว่าที่เป็นกิมมิคเลยก็จะเป็นแซลมอนข้อสอบค่ะ ที่ลูกค้าค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ที่จะมาได้ทำข้อสอบกันแบบสนุกสนานและได้ถ่ายรูปด้วย ช่วงแรกๆที่ร้านเพิ่งลงแซลมอนข้อสอบอะค่ะ ลูกค้าได้ดูจากที่แชร์ไปอะค่ะ มาจากนครสวรรค์บ้างจากที่ใต้จากเหนือบางคนบินเพื่อมาทาน ทั้งๆที่เราก็เอ๊ะมันก็คือแซลมอนธรรมดา ก็เลยถามลูกค้าว่าทำไมถึงมา เขาก็บอกว่ามันแปลกดี เขาอยากมาถ่ายรูป อยากมาทำข้อสอบ ราคาเป็นข้อดีของร้านเรามากเลยค่ะ เพราะว่า partner เราเป็นผู้นำเข้าแล้วจัดจำหน่ายอาหารญี่ปุ่นโดยตรงอยู่แล้ว เราก็เลยได้เกรดอาหารที่พรีเมียมสามารถมาทำได้ในราคาที่จับต้องได้แซลมอนของเราอะค่ะนำเข้าจากนอร์เวย์นะคะ จะนำเข้ามาทุกวันอังคารกับวันศุกร์ เพราะฉะนั้นเราจะได้ปลาที่สด เพราะว่าแซลมอนข้อสอบของเราไม่มีค้างอะค่ะ ปลาก็จะหมดทุกวันเลย ร้าน Crazy Sushi นะคะ ก็ตั้งอยู่ในโครงการ The Aque นะคะพหลโยธินค่ะ แถวอารีกับสะพานควายค่ะ แล้วก็ร้านเรานะคะก็มี Delivery นะคะ ทุกช่องทางสามารถสั่งได้หมดค่ะใครที่ยังไม่เคยมาทานนะคะ ก็ลองมาทำข้อสอบร้านเรานะคะ แล้วจะติดใจค่ะ